สวัสดีค่ะทุกทุกๆค
สวัสดีค่ะ
น เจอกันแล้วค่ะน้องกุ๊กไก่นมใหญ่กับสาวดาก้า
จะมาแกงส้มค่ะแกง
วันนี้นางจะมาทำอะไรให้ทาน
แกงเหลืองค่ะ แกงเหลือง
แกงเหลืองใต้เหรอ
แกงเหลืองใต้
อืมมีอะไรมั่งเครื่อง เธอมีเครื่องแกงด้วยเหรอ
มีเครื่องแกงมา
วันนี้ แกงเหลืองใต้ปลาแซลมอนนะคะ
ใส่สับปะรดค่ะ
สับปะรดอันนั้นอะไรหน่อไม้
หน่อไม้ แต่เราใส่อันนี้ไปก่อน ใส่มะขามไปก่อน
อันนี้มะขาม น้ำซุปต้องใส่เกลือด้วยนะมันถึงจะไม่เป็นจืด กล้องมืออุ้ยกล้องสวยหรือว่าคนสวยก็ไม่รู้ไม่เชื่อ
คนสวยจ้ะ หลักฐาน
อ่ะชีส
แล้วก็จะมีนี่นะคะ เราทำเสือร้องไห้ จะย่างย่างเนื้อ แล้วทอดไก่ด้วยค่ะ
วันนี้มีหลายอย่าง
อย่าง
วันนี้มีแขกมา เดี๋ยวเราจะไปหานางน้อยกันจ้ะ วันนี้เลียมก็มานะเลียมคุยกับพ่อใหญ่อยู่ข้างนอก
เราใส่นี้แล้วนะคะพริกแกงจะเราตำกะปิใส่เพิ่มค่ะ มันจะได้ ได้ความนัวและความ
เอาเธอเพิ่มกะปิเข้าไปเลย
ใส่กะปิด้วย เพื่อนสาวให้ แกงปักใต้มาจาก เยอรมัน
thank you โรดด้วยนะจ๊ะที่เอามาให้
รถกับแอน
รถกับแอน thank you ด้วยจ้า
ไปเยอรมันมาเพื่อนก็เลยให้มา
เธอไปกี่วันนะเยอรมัน
ห้าวัน
อุ้ยเกือบอาทิตย์เลยนะ เรียมไปด้วยหรือเปล่า
ไปสิ
อ๋อฉันเห็นในเฟซอยู่ลืม
เมาเกือบตาย
เอามันลางานเหรอ
อืมหยุดงานไงช่วงนั้นช่วงคริสต์มาส
Summer
ช่วงคริสต์มาสไง
อ๋อ
ใส่สับปะรดนะคะ สับปะรดเราไม่เอาสุกมากเอาแบบว่าหำๆมันจะได้ออกออกเปรี้ยวนิดนึง
ออกเปรี้ยวๆหวานๆนะเปรี้ยวอมหวานใช่ไหมจะไม่เปรี้ยวเกินเหรอมะขามก็มีแล้ว
อ่า มันก็ต้องเปรี้ยวไงแกงใต้ต้อง ออกเปรี้ยวนิดนึง
แกงใต้
แกงใต้ต้องตักตารอยู
ลอยจังห
รอยอย่างแรง
แหล่งใต้เป็นไม้ ลองใต้ได้ไหม
แรงไหมเป็น แรงได้อยู่ เดี๋ยว จะใส่นี่ด้วย ใส่อะไรนะลืม ฉันเมาอะไร
เกลือ
เดี๋ยวเอาน้ำตาลปลาเละๆน้ำตาลปี๊บนิดนึงตัดหวานนิดนึงนะคะแกงส้ม ชาวบ้านเราก็เรียกแกงส้มเนาะถ้าถ้าแกง
สวด
เหลืองมีแม่
ขอโทษค่ะ
มีใบมะกรูดไหม
มีอยู่ในตู้เย็นไง
จริงๆไม่ใส่หรอก
มันจะเป็นแกงลาวผสมใต้ไงก็ลูกครึ่ง
เออใช่ นะน้ำพริกคงจะเผ็ดสะใจ
อ่ะไปทำอะไรมาแฟนคลับถามไม่เห็นนานไปเยอรมันมาใช่ไหม
ไปเยอรมันมาค่ะแล้วก็ทำงาน
อืม
กลับมาก็ทำงานไม่ได้พักเลย
อืม
ไม่ต้องใส่เกลือมันเค็มแล้ว
เอาเฉยพี่แกงมันนัวแล้วใช่ไหม
ใส่อันนี้ก็
มะขามเปียก
ใส่มะขามเปียกเพิ่มนิดนึง ชุน
เหลี่ยมอายกล้อง
เดี๋ยวมันก็มา
นางยังไม่ชินไง
ยังไม่ชิน
กลัวแบบว่าแฟนเก่าเห็นเลยจ้าเหลี่ยม
กลัว บอกเอ๊ะ เราก็ใส่หน่อไม้ก่อนนะคะเพราะว่าหน่อไม้ หน่อไม้ใส่ไปก่อน
แบมบูชูสนะคะ
เนาะ คือมีผักชี
เธอจะทำอะไรมั่งเนี่ย ไม่ต้องทำหลายอย่างหรอกเพราะว่าเรากินแล้วเราเราไปกี่โมงหานางน้อยอ่ะ
ก็ย่างหมู ก็ย่างหมูแล้วก็ทอดไก่จบ ก็สักถึงนู้นสักสองทุ่ม ก็น่าจะ
ก็ไปวันหน่อยเพราะว่าเราต้องกลับเร็ว นางก็จะชวนไปแดนอีกเดี๋ยวฉันก็เหนื่อยฉันไม่อยากแดน แก่แล้วอ่ะ
จะแดนด้วยเหรอ
You know,
นะ
and unemployed.
นี่ไงเหลี่ยม
สวัสดีครับ
<laughs> แฟนดาก้าค่ะครับพ่อใหญ่กำลังคุยกัน Say
What's all this then,
Say hi darling
Sonny? Good afternoon. My name is John, and I live in Bath,
<laughs> ว่า
in the beautiful
อืม
Somerset countryside.
อืม
Have you met my friend, Liam?
Yeah, I'm Liam. Hello. สวัสดีครับ
<laughs>
He's on a quick visit to Bath on this horrible day.
น้ำตาลยังไม่ค่อยหวานเนาะ
มันเป็นพรามซูค่ะ
อืม
น้ำน้ำตาลมะพร้าว
ใส่อันนี้แล้วนะคะ
น้ำตาล สับปะรดนะคะ pineapple
สับปะรดค่ะ ปลานี่เราจะใส่ที่หลังเพราะว่ามันจะสุกเร็ว
ปลานั้นใส่เออแต่ฉันไม่ชอบกินแซลมอนอ่ะ
แต่มันไม่หรอก ไม่ชอบกินไม่อยากเอาก้างไงก้างปลาก็เลย เอาปลาแซลมอนมาไม่มีก้าง เราให้เดือดสักพักนึงเราค่อยใส่นี่
อืมเดี๋ยวรอให้หม้อเฟิร์สก่อนนะคะเดี๋ยวเราก็ใส่ปลาอันนี้คือมีแค่นี้ใช่ไหมเครื่องมัน
ใช่แค่
อืมเดี๋ยวรอใส่ปลาแล้วก็เป็นอันว่าดันนะคะ
ลืมตัด
ค่ะเดี๋ยวตอนนี้จะใส่ปลาแซลมอนแล้วนะคะ ไม่ต้องต้มนานหรอกปลาแซลมอน จริงๆเราก็ปิดไฟแล้วก็เสร็จแล้วนะ
จะได้ไม่ต้องนี่ไง จะไม่ต้องโคลน
สีสวยนะปลาแซลมอน
เหมือนฉันนั่นแหละเหมือนคนทำนี่แหละ สวย
รูคี ฮือดักกูนี่
เอาลงไปแล้วจะแบบว่า เอาไปลงทีเดียวจะไม่ต้องคนไงหมกหมกไป
หมกเม็ดใช่ไหมแล้วชอบแล้วชอบหมกเม็ด
หมกเม็ด ทีนี้เราก็รอให้เดือดจัดๆแล้วก็เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง
อืมเดี๋ยวหม้อเดือดแล้วก็ฟสแล้วก็เป็นอันว่าสุก ให้มันอย่าเพิ่งปิดนะให้มันเดือดฟดฟดจะจัดก่อน
ฝาก็มี
ไม่ต้องปิดหรอกไม่ต้องปิดหรอก
ไม่ปิดแล้วมันจะได้นี่มันข้างบนมันจะได้สุกไหม
เอาจานสิจานจานเนี้ยก็ได้จานเนี้ย
มันไม่มีฝาใช่ไหมเนี่ย
ไม่มีรุ่นนี้ไม่มีค่ะ จานสีฟ้าเนี่ย นั่นแหละ จบค่ะสุกแล้วเรียบร้อย
ยีแม่งแค่นั้นพอ พอเดือดก็ไอ้นี่ค่ะ แซ่บแซ่บพี่น้อง อร่อยมาก
ปิดไฟแล้วจ้า
ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ให้ ให้น้ำพริกแกงแสนแซ่บสุดแซ่บมาจากเยอรมันพริกแกงใต้แท้ๆเลย
เราจะทำย่างเสือร้องไห้ค่ะ ก็เทยกินแต่เสือร้องไห้นะจ๊ะ
ร้องสิจ๊ะทำไมไม่ร้อง ทำไปต้องร้องไป
อันนี้น้ำจิ้มนะคะแบบทำแบบคอหมูย่างเลยจ้ะน้ำจิ้มคอหมูย่าง สุดแล้วนะนะเปิดแล้วฉันเปิดแล้วไปปิดทำไมอีกล่ะ ต้องให้ด่าตลอด ยิ่งด่าคนไม่เป็นอยู่
โอ้แหละ
นางจะทำไก่ทอดต่อแต่ last เมนูนะคะวันนี้วันนี้เมนูเยอะมากเลยอ่ะ ที่กินอิ่มลือ แก้นโดนส้นตีนมาเหรอคะทำไมเป็นม่วงๆอย่างนั้น
โดนไอเลียมหำตบใส่หน้าค่ะ
นึกว่าก็โดน ช่องติ่ง
แก้มแดงมากเลยค่ะ
เออ ไม่หรอกเกิดมาก็แก้มแดงอย่างนี้เลยไม่ต้องไม่ได้เมคอัพอะไรเลยใช่ไหม
ไม่ไม่เคยไม่เคยหน้าก็ไม่แต่งเป็นคนที่ไม่ชอบแต่งหน้า
ตื่นมาสวยเลย
โดยตรงค่ะ
โอ้ โอเคพี่น้องจะไปแล้วนะจ๊ะ ทอดไก่แล้วก็จะไปเตรียมตัวทานข้าวแล้วจะไปหานางน้อยจ้ะ โอเคนะคะ หญิงไก่กับดาก้าไปแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณทุกไลค์นะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วย สวัสดีจ้า